อัปเดตตารางการจ่ายเงินเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นผู้สูงอายุรับเงิน 2 เด้ง และที่สำคัญในเดือนมีนาคม กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาสำหรับเงินพิเศษ 3 วันรวดจากกรมบัญชีกลาง แต่วงเงินจะได้รับไม่เหมือนกัน 300 200 และ 100 บาท ใครได้รับเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สำหรับการจ่ายเงินนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีการจ่ายประจำแบบขั้นบันไดในทุกๆเดือนอยู่แล้ว เลื่อนการจ่ายเป็นวันที่ 8 มีนาคม 2567 และในส่วนของการจ่ายเงินนอกจากนี้นะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะมีการจ่ายในวันที่ 8 มีนาคมไปแล้ว แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน วงเงินนี่จะมีการจ่ายเพิ่มเติมจากกรมบัญชีกลาง 3 วันรวดเลย ก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย และท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณ 2567 จะมีการจ่ายเงินในไตรมาสแรกครั้งแรกในวันที่ 11 12 13 มีนาคมนี้ มาดูกันค่ะว่าใครได้รับการจ่ายเงินบ้าง วันที่ 11 มีนาคม 2567 จะเป็นการจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2507 ได้รับเงิน 300 บาท วันที่ 12 มีนาคม จ่ายให้กับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2507 จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 200 บาท และวันที่ 13 ใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 100 บาท วงเงินจะได้รับไม่เหมือนกัน เช็คในส่วนของพ.ศ. ที่ท่านเกิดให้เรียบร้อยนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ